สวัสดีครับวันนี้วันอังคารอีกแล้วคุยชิวๆ on Tuesday ตบมือ
On Tuesday โอ้เย่
มาแบบข่าวสารเร่งด่วนเมื่อวานพี่อัพแบบ short นะก็คือ60วิอ่ะพี่ลองอัพเล่นๆดู
ใครดูแล้วบ้าง
ก็ไปดูใครดูแล้วส่งเสียงหน่อยว่า อันนั้นคือด่วนจริงๆเวลามีข่าวด่วนพี่ลง short ก่อนเลยแล้ว พอดีเมื่อวานจะลงแล้วแต่ว่าจะลงแบบคลิป ธรรมดาแล้วแต่ว่ามันต้องอัพแวนพรีเมียมอ่ะก็คือวันเสาร์ลงบัดดี้แมทชิง
ครับผม
วันอาทิตย์ลงแวนวีแมทชิงวันจันทร์ลง แวนพรีเมียมแมทชิงอันนี้คือ
อ่า
fix เลย ส่วนชิวๆ on Tuesday วันอังคารเนี่ยมามั่งไม่มามั่งแล้วแต่เอาอันนี้มีข่าวสารมาแจ้งเลยว่าชินยูบีบัดดี้นะชิน
ครับผม
ขีด UB06 เลื่อนครับ ตบมือว่า
<laughs>
เลื่อนแบบไม่มีกำหนดด้วยเพราะว่าพี่คาดว่านะ หลังจากที่ดูแวนการ์ด VEB 12 13 บางงานมันสีไม่เท่ากันดูพี่ว่างานเนี้ยเดานี่ที่ส่วนตัวนะ พี่ว่าพิมพ์แบบเดิมแหละก็เลยแก้ตัวใหม่ไปงั้นเดี๋ยวโดนด่าสองชุดติดๆนี่ไม่รอด ก็เลย น่าจะพิมพ์ใหม่ก็น่าเห็นใจเขานะต้นทุนล้วนๆเลยน่าสงสารเหมือนกัน สงสารตัวกูก่อนเถอะ <laughs> เรื่องยังไม่มีกำหนดนะแต่พรุ่งนี้จะมีแวน
บัดดี้
sleeve บัดดี้3แบบออกซึ่ง
อ่า
พี่ลืมทำ pre-order จริงๆแต่ตอนนี้ทำขายเรียบร้อยแล้วดันใครลืม ข้างหลังกล้องเนี่ยไอบอลฟันเหยิน
อือฮึ
เซ็งจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลายกัน220เราลง Shopee แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
Lazada
แล้วด้วย
TikTok ลงยัง
ตอกจัง
ยังเดี๋ยวลงพรุ่งนี้แล้วกัน TikTok ลงพรุ่งนี้อ่ะเราไปดู220ป่ะ อ่ะอย่างที่บอก sleeve บัดดี้ไฟ ในแพ็คบรรจุเท่าไหร่บอลน่าจะ60ไหม
น่าจะ60นะครับ
น่าจะ60นะครับ
ราคาเดิมด้วย
220 220แล้วก็220ลายบอลเมื่อวานบอกไปแล้ว
นี่
ท่าเดิมเลย
ทามูเลอร์
ก็อตคอกไทม์รูเลอร์นะ
ทามูเลอร์ครับผมแล้วก็
เนี่ย
มุกเกนดัมแอนกาโอ
เมื่อวานนี้มันมุกกินดำแล้วกูชี้ไปนี่มันบอกแอนกาโอ น่าจะกูไปเร็วหน่อยขอโทษมุกกินดำนะ
ครับผม
แล้วกาอวย
กาเอ็น
อันนี้อาซีเราในชื่อเราใช้ว่าอาซีดาอาซี RCIF เพราะว่าชื่อมันใส่ได้ไหม
ดูเลขดีๆก็ดูเราจะดูรูปเป็นหลักนะเลขอาจจะ
ก็ตามที่เขา
ไอบอลมันเคยผิดนะเลขอาจจะบางทีเขาเคยให้ข้อมูลมาผิดนะ
ครับผม
เราดูรูปเป็นหลักนะเวลาใครซื้ออะไรนะครับ
กาโอกาเอ็น
เราไปดูเน้นๆกันหน่อย เน้นๆเลยนี่
โอ้โหสีทอง
คนใช้มันชื่ออะไร
สวยมาก
คน
คนใช้
ใช้ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยร้านกูไม่มีคนใช้
อ๋อ แค่นั้น
<laughs> ร้านไอฮิวบ้านมีคนใช้เปล่า
มี
มีนี่คุณหนูบอลมีเปล่า
ไม่มีครับ
มีแต่ถูกใช้
แท่น
ไอฮิวมีคนใช้หนึ่งคนใช่ไหม
ครับ
นี่ลูกคุณหนูนะพี่ฮิวเนี่ย ตึ๊บนี่
อันนี้คนใช้ชื่อกาโอ
ก็บอกไม่มีคนใช้แต่แดด
ไม่ใช่
มุกเกนดำมุกเกนดำกับนี่
สวยนะดูก็สวยเหมือนกันนะ
พวกเกณฑ์ขาวมีไหม
อันนี้ดักเนสเปล่าวะเนี่ย
อันนี้
อันนี้ I สวาย
อ๋อ RC นี่ว่ะชื่อก็บอกนะกูสีม่วงกูดักเนสไปก่อนละอันนี้ IY เหรอ
IY ครับ
IY เรียกสั้นๆมันก็อยู่ดักเนสป่ะล่ะ
แต่พวก RC ดาฮาก้ามันอยู่ดังนิดนะ ใช่แต่ว่ามันเอาไปเล่นกับพวก I สวายไง
สามพวกนี้มีออกแค่3สีนี้นะครับ3แบบ ใครจะอุดหนุนพี่ก็ใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok TikTok ส่งฟรี
ตอกตอก
แล้วก็ Lazada ซื้อแล้วคืนเงินส่วน Shopee ก็มีส่งฟรีนะหาโค้ดมาใส่ซะ
ครับผม
ของนั้นพี่เข้าโครงการแล้วเอาโค้ดมาใส่เมื่อไหร่ก็ได้โค้ดบางอันลดเยอะแล้วนะไปเก็บโค้ดเอาแล้วกัน ขอบคุณน้องๆที่อุดหนุนมานะครับมีอะไรก็แชทถามมาได้ อันนี้ก็ลากันด้วยนี่เลยนะกันเร็วๆสั้นๆไปแล้วครับ3 นาที4 นาทีบ๊ายบาย